พอบ้าว่าจะสาม หา หา หา
ดวงมันเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันทีคนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอ
ดอกเพราะเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา
All our hearts, I'll be the first to say ฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รักไป
กระทงถึงฝั่งเมื่อกลางคืนเพ็ญ ปีก่อนเนื้อเย็น กระทงพี่ลง พารา2 ปี
ผมขออนุญาตบอกสักนิดหนึ่งชี้แจงสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้รางวัลทั้งหมดมี5รางวัลนะครับ รางวัลที่1นะครับจะได้รับนะฮะถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินทุนนะฮะถ้าใครเรียนก็เป็นการศึกษาถ้าใครทำงานก็เพื่ออนาคตนะครับ ลำดับที่2ครับลำดับที่3จะได้ถ้วยรางวัลกลับไปและรางวัลที่4และ5ก็คือชมเชยนะครับจะได้ร่วมเวิร์กช็อปกับทางด้านของสถาบัน Yamaha Paseo แห่งนี้และพิเศษครับคนที่รางวัล1 2 3 4และ5จะได้ขึ้นโชว์ บนเวทีใหญ่นะครับ ที่ Yamaha ที่ Paseo แห่งนี้นะครับกับศิลปินตัวจริงเสียงจริงด้วย พวกคุณแหละครับจะเป็นหนึ่งในนั้น
Three.
ขอขอบคุณโรงเรียนดนตรียามาฮ่าดีกว่าขอบคุณโรงเรียนดนตรี Yamaha Paseo แล้วก็ทีมงานทุกท่านที่ช่วยจัดงานนี้ก็เกิดขึ้นมา เพราะว่า คือผมชอบดนตรีแล้วผมก็ชอบฟังเพลง ชอบฟังทุกคนร้องเพลงครับผมก็ enjoy มากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ตอนนี้ Yamaha Paseo Talent Show ก็ประกาศผลรางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ครับ น้องฟังฟางก็คว้ารางวัลไปที่เรียบร้อยแล้ว
ฟังฟางค่ะ
ก้อนหินก้อนนั้นทำให้เราได้รางวัลใช่ไหมครับฟังฟาง
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับที่คอมเมนต์เขาบอกไว้ เพื่อเราจะได้คว้ารางวัลที่1นะฮะแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับได้รับรางวัล
ค่ะ ดีใจค่ะ
ดีใจมากๆเลย
ค่ะ
โอ้น้ำตาจะไหลน้องฟังฟางน้ำตาจะไหลแล้วว่ะนะฮะรางวัลนี้มอบให้ใครบ้างฮะ
คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
เพราะอะไรบอกพี่บ้าง
อืม
คนที่คอยสนับสนุนและส่งเสริมเบื้องหลังของน้องฟังฟังมาโดยตลอดไปประกวดที่ไหนก็จะตามไปตลอดเห็นคุณแม่ถ่ายคลิปด้วยตลอดเวลาเลย
ค่ะ
คุณแม่เขาเลี้ยงเราแล้วก็ส่งเสริมเราเรื่องดนตรีนี่มากน้อยขนาดไหนครับ
อืมอืม
โอ้ตื้นตันอ่ะ คือแปลว่าคุณแม่เนี่ยส่งเสริมตลอดคุณแม่ยืนอยู่ตรงนี้ข้างๆเป็นกำลังใจให้น้องฟังฟังตลอดนะครับนะฮะยังไงก็เอาใจช่วยนะ แล้วก็ฝึกซ้อมเยอะๆแล้วเดี๋ยวมีโอกาสได้มาเวิร์กช็อปกับที่ Yamaha Paseo แห่งนี้และได้ขึ้นโชว์บนเวทีใหญ่ด้วย อย่าลืมเตรียมเพลงเพราะๆมาโชว์นะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ
นะฮะ มีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหม ไม่มีแล้วน้ำตาจะไหลแล้วขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือรางวัลอันดับที่2ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นั่นก็คือคุณเนนั่นเองครับนะฮะรู้สึกยังไงบ้างเน
ดีใจและยังตื่นเต้นมากๆอยู่เลยครับไม่คิดว่าจะได้เป็นตัวเองอะครับ
ครับผมแล้ววันนี้เรามาไกลจริงๆมาตามฝัน
ครับ ใช่ครับ <laughs>
นะฮะแล้วฝันนั้นเป็นจริงหรือยังฮะ
เป็นจริงแล้วครับก็ได้แค่นี้ก็เกินคาดครับไม่คิดว่าจะติด1 ใน 3ในซ้ำครับตอนแรก
อยากจะขอบคุณใครไหมครับผม
ก็อยากขอบคุณทางสถาบันยามาฮ่าที่พาซิโอนะครับที่เปิดโอกาสให้เยาวชนอย่างพวกผมได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถครับ
พาซิโอ นะครับแล้วก็พี่ก็จะรอดูผลงานนะครับที่จะได้ขึ้นโชว์บนเวทีใหญ่
ครับผม
นะครับผมเอาใจช่วยนะ
ครับ
สู้ๆนะครับ
ครับ
นะเดินตามฝันได้แล้วไปให้สุดฝันนะครับ
<laughs> ครับผม
ยินดีด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ที่ชนะเลิศนะครับในการประกวด Yamaha Paseo Talent Show ครับนั่นคือน้องยีนนั่นเองครับผม น้องยีนรู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้
ก็ รู้สึกดีใจอะค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็กำลังส่งเสริมด้วยค่ะ
อยากขอบคุณใครพิเศษไหมครับ
ก็ขอขอบคุณคุณแม่ค่ะที่คอยให้กำลังใจทุกๆเวทีเลยค่ะ
นะฮะขอบคุณ Yamaha Paseo ด้วยนะที่ให้โอกาสเราได้มาโชว์แบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญน้องยีนช่วยบอกหน่อยฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านเคล็ดลับในการที่จะชนะเลิศแบบนี้ต้องทำยังไงฮะ
ก็ซ้อมเยอะๆค่ะ แต่ว่าอย่าซ้อมให้มันหักโหมเกินไปค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำอุ่นๆค่ะ
นะดื่มน้ำอุ่นๆมากๆเลยนะครับเพราะว่านี่เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่การจะเป็นนักร้องได้นะ
ค่ะ
ฝึกซ้อมมาดีมากแล้วก็ได้รางวัลกลับไปด้วยยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมศิริวัฒน์วริการ GM ของโรงเรียนดนตรี Yamaha Paseo รามคำแหงนะครับวัตถุประสงค์ที่จัด Yamaha Paseo Talent Show ขึ้นเนี่ยก็จริงๆเพื่อเป็นเวทีให้กับน้องๆเนี่ยได้มาแสดงความสามารถทางด้านดนตรีนะครับแล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับหลายท่านอาจจะ นอกจากเล่น Facebook แล้วก็มาแสดงความสามารถด้วยผ่าน Facebook นะครับแล้วก็ได้พัฒนาตนเองนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับสำหรับน้องที่ต้องการจะ ไปแข่งขันนะครับมาแสดงในเวทีของเราครับก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็กิจกรรมในอนาคตได้ผ่านทาง Facebook โรงเรียนนะครับชื่อคีตริน Paseo Facebook Music นะครับแล้วก็ผ่านเบอร์โทรศัพท์ 021113152 นะครับ